สวัสดีเพื่อนๆ Welcome back เจอป้าอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว คนทำบุญทำกรรมร่วมกันมาเจอกันบ่อย เบื่อกันย่างเราจะไปสมัครบัตรดูหนังกัน เรียนภาพยนตร์มาก็เลยติดดูหนังนิดๆหน่อยๆ เบื่อไหมที่ป้าพูดแบบเนี้ยแต่ป้าก็ไม่เบื่อนะ ไม่ติดเที่ยวขนาดนั้น ไม่มีตังค์ ต้องเก็บตังค์มาดูหนัง เก็บตังค์มาสมัครบัตรอะไรแบบนี้ บัตรใช้ได้ ยี่สิบ ที่นั่งลด สามสิบ บาท ทุกที่นั่งฮันนีมูนหรือที่ seat ปกติ ถ้าหมด ยี่สิบ ที่นั่งแล้ว จะเป็นการสะสมคะแนนเก็บแต้มเอาไว้ซื้อป๊อปคอร์นลดส่วนลดค่าอาหาร ไม่เบื่อกันนะป้าก็จะทำต่อไป แม้ว่าป้ายังไม่ผ่านกฎ YouTube ก็ไม่ทราบว่าป้าจะผ่านกฎ YouTube ตอนไหน ว่าจะได้เงินตอนไหน แต่ขอทำต่อไปก็อย่าลืมมาสมัครบัตร เอ็ม เจ นะสำหรับใครที่ดูหนังบ่อย มันก็ถูกดีนะ ห้าสิบ บาทโอเคบ๊ายบาย